คลิปนี้ก็ แบบ ตามหน้าปกเลยนะคะเป็นเสื้อคลุม ก็เข้าเอวนิดๆนะคะชายมน เป็นคัดทรงค่ะ แขนเขาจะเป็นแขนยาวนะคะแล้วก็ถก มีรูดๆแขนก็จะอยู่ที่ อี พี สองสองเก้านะคะ ก็ด้านหลัง ด้านหลังเขาจะมีต่อ ถ้าถ้าไม่ต่อก็คือจะใช้เป็นแบบคัดลงมาแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะต่อคือตามแบบ ก็จะมีต่อต่ำจากเอวนะ ข้างบนก็จะเป็นเข้ารูป ก็จะมีโบนะคะมีโบติด แต่ตามแบบนะตรงนี้เขาจะมีต่อ แต่เส้นต่ออันเนี้ยเราจะต่อก็ได้หรือจะทบผ้าก็ได้นะคะทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะอกสามสิบแปดนิ้ว ก็มาทำกันเลยค่ะ ก็แม่แบบช่างก๊อปมาแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ อี พี หนึ่งหกเก้านะเป็นแม่แบบ ปิด ปิดเกล็ดครึ่งเกล็ดไหลนะคะเพราะว่าเป็นเข้ารูปแบบปล่อยไม่มีกระดุมด้านหน้าเขาจะติดเป็นกระดุมหลอก สองสองข้างนะคะก็คือใช้แค่ครึ่งเกล็ด ถ้าถ้าเราใช้เกล็ดเต็มอ่ะคือตรงเนี้ยเขาจะเน้น ตรง อกเกินไปนะคะก็คือใช้แค่ครึ่งเกล็ดแม่แบบเนี้ยปรับไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วัดเสื้อยาวเลยค่ะ เสื้อยาวประมาณแบบนะคะอันนี้ไซส์ L ก็สัก ยี่สิบสามนิ้วครึ่ง จากไหล่นะคะ ถ้า ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้จะ ยาวกว่านี้อีกก็ได้นะคะคืออันนี้ไซส์ L ถ้าถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็จะขึ้นอีกก็ได้นะคะ ประมาณยี่สิบสองครึ่ง ก็คืออันนี้ทำอยู่ที่ยี่สิบสามครึ่ง ก็ตีตรงๆมาเลยค่ะ ด้านข้างเนี่ยเราขึ้นหนึ่งเซน ด้านหน้าเราลงหนึ่งเซน ทีนี้ชายด้านหน้าเขาจะ มน ก็จากมุมนะคะจากมุมขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนะคะก็คือเป็นชายโค้ง ก็ขึ้นไปเลยอันนี้คือเส้นกลางนะคะ เขาก็จะติดกระดุมสองข้าง ตอนนี้เขาเป็นมีเกล็ดด้านหน้าเราก็ ตีเกล็ดค่ะ ก็จากอกหางนี่นะคะ เก้าเซน ก็คือเส้นสะโพกสะโพกล่างนะคะ ก็บวกเป็นหนึ่งค่ะเป็นสิบเซน สิบเซนนะคะเราก็ตีมาเลยค่ะ เราจะทำเกล็ดด้านหน้านะคะ ตอนนี้สะโพกใหญ่สะโพกเล็กเราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะห้าเซน คือ เข้าเอวแต่ไม่เน้นเราจะทำเกล็ดอยู่แค่สองเซนนะคะ ก็ข้างละหนึ่งเซน โค้งมาเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาเลยค่ะคือไม่เน้นก็คือขึ้นมาเลย ตอนนี้ด้านข้าง ก็ไม่ต้องหาเอวนะคะคือเข้ามาเลยสองเซน เพราะว่าเขาไม่ได้ติดกระดุมนะคะเขาเปิด ยังไงก็ไม่คับนะคะก็คือวัดเข้ามาเลยค่ะ ให้มีเอว อันนี้เราก็ตีให้เขาแบบกลมกลืนกันอย่าให้เขาหัก ก็ ปิดเกล็ดไหลเลยค่ะ ไซส์ L เนี่ย อี พี ที่หนึ่งหกเก้า เพื่อนๆก็กดไปตรงผู้ติดตามนะคะ ก็จะมีวิดีโอขึ้นมา ด้านบนนะคะก็จะมีวิดีโอขึ้นมาก็กดไปที่วิดีโอ ตอนนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมานะก็เลื่อนนะเลื่อนดู ช่างลงตั้งแต่ไซส์ ไซส์ S อกอกสามสิบสี่จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ อกสี่สิบแปดเพื่อนๆตรงกับ รอบอกอันไหนก็ก๊อปออกมาได้เลยนะคะ ก็อันนี้ปิดเกล็ดไหลเสร็จ คอตามแบบเนี่ย เขาจะลึกพอๆกับที่เสื้อด้านในที่เขาใส่นะก็คือแบบไม่ลึกมาก ไม่ลึกมาก เราก็จะลงมาสักประมาณสิบเซน ประมาณบ่าหน้า จากข้างคอก็สักสองเซน สองเซนนะคะเราก็โค้งเลยค่ะ เขาจะออกโค้งนิดๆก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราจะปิดคอ อันนี้ถ้าปกติเนี่ย เราจะปิดมาตรงตรงนี้นะคะหนึ่งเซน ถ้าเราเสื้อคลุมตัวเนี้ยเขาจะไม่เน้นแบบให้มี ถ้าเราปิดมาตรงเส้นนี้เลย มาที่ตรงอกสูงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็น เป็นเต้ามากเกินไปนะคะคือเสื้อคลุมตัวนี้เขาจะไม่ไม่เน้นตรงนี้นะคะเราจะต้องย้ายเกล็ดนิดนึง เราจะไม่เน้นให้เขาเป็นลูกแบบนี้นะคะ เราจะย้ายออกข้าง ก็มาที่บานหน้านี่เลยค่ะ ก็ปิดอยู่ที่หนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้เท่าเดิม เราย้ายเพื่อไม่ให้เขาแบบเป็นกระพุ้งกระพุ้งนะคะ ให้เขาแบบเรียบๆเราจะได้วางง่าย ก็ปิดเลยค่ะ ปิดตายเลยนะคะ ก็ได้แล้วเราก็แต่งนิดนึง คอเขาจะออกโค้งนิดๆนะคะเนี่ยตามตามรูป แต่นี้เป็นคอแล้วก็กดลงไปเลยค่ะครึ่งเซน แม่แบบเสื้อตัวนี้คือปรับไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราย้ายเกล็ดคออันนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เกล็ดตรงบ่าหน้า ก็เหมือนกันค่ะเราต้องย้าย ถ้าเราปิดไปตรงยอดเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบ เป็นลูกเกินไปนะคะเพราะว่าเป็นแนวเสื้อคลุมไปปล่อยคือจะไม่เน้นตรงนี้นะคะคือตามแบบเราก็จะต้องย้ายค่ะ ก็ย้ายมาที่นี่เลยค่ะ คือตรงเนี้ยเท่าเดิม ก็คือตรงเนี้ยหนึ่งเซน ตรงนี้หนึ่งเซนเหมือนเดิมนะคะก็คือย้ายมานี่เท่าเดิม เราก็ปิดเลยค่ะ เกล็ด ช่วง เขาจะไม่ไม่บานหน้าแล้วลงมาคือ จะไม่สั้นๆแบบนี้นะคะคือเกล็ดเขาจะยาวขึ้นมาเกือบตรงเนี้ยเป็นรูดๆก็จากเส้นบ่าเนี่ย สูงขึ้นมาสัก สามเซน จากบ่านะคะประมาณสามเซน คือให้เขาแบบยาวนะคะดูคือตามแบบ เราก็แต่งนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะตัดเส้นนี้ คัดเส้นนะคะเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ ตรงกลางนี้ทิ้งไปนะคะ เป็นแยกชิ้น ตอนนี้สาบด้านหน้าเนี่ย ก็ ส่วนมากเสื้อบ้านเราเสื้อคลุมแนวนี้ก็คือซับหน้านะ คือด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นงานหน้าร้านก็จะตัดกาว ตัดกาวแล้วก็จะมีซับในปิด สาบก็จะคือจะมานี่เลยนะคะสาบเนี่ยมาเต็มเลย มาเต็มเลยนะคะตอนนี้ดูชิ้นหลัง เราก็เช็คไหล่เลยค่ะ จุดข้างคอนะคะ ก็ ตอนนี้เขามี มีรูดแขนก็มีรูดนะ เราเป็นแนวเสื้อคลุมก็ขึ้นสักหนึ่งเซนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องล้ำเยอะนะคะคือหนึ่งเซนก็ได้ค่ะแนวเสื้อคลุม ก็มาที่บ่าเลยค่ะ อันนี้ก็ไปที่บ่าหลังเลยค่ะ คอหลังเป็นแนวเสื้อคลุม ลงนิดนึงก็ได้นะคะ ก็ประมาณ สองเซนนะคะ คอหลังนี่ไม่ต้องปิดนะคะ ความยาวเสื้อด้านหลัง ก็จับ ไล่มาเลยค่ะ แต่นี้ของเขาเนี่ยแบบเขาจะด้านหลังเนี่ยเขาจะมีต่อ ต่อต่ำจากเอวนะคะแล้วก็คือต่อกลางแล้วก็เส้นคัด ตรงเนี้ยเขามีต่อด้วยนะแต่ว่าเส้นเนี้ยเพื่อนๆจะต่อก็ได้หรือจะทบหลังก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีโบ ติดตรงนี้นะหนึ่งอัน ตอนนี้เราก็จะถ้ามีรอยต่อเนี่ยวัดเข้ามาเลยค่ะ หนึ่งเซน ก็ตีขึ้นมาเลยนะคะที่คอ ข้างล่างก็ถึงเส้นสะโพกเลยค่ะ อันนี้ก็คือเส้นต่อนะคะกลางหลัง ตอนนี้จากเอว ก็ดูตามแบบแล้วลงมาจากเอวประมาณ ถ้าสองนิ้วตรงนี้ก็จะเหลือ เอาข้างล่างห้านิ้ว ข้างบนสักนิ้วสามก็ได้ค่ะข้างล่างห้านิ้ว ก็วัดขนาดกันมาเลยนะคะห้านิ้วจากชายขึ้นมาห้านิ้ว จากเอวก็ลงไปประมาณนิ้วสามกระเบียด แต่นี้ มีเกล็ดนะคะ ก็จับ ด้านหน้าเนี่ยเราเข้าสองเซน ทีหลังเราก็เข้าค่ะสองเซนเหมือนกัน คือเข้าให้เท่ากันนะคะ ก็ขีดมาเลยค่ะ จากเส้นตรงต่อกลางนะคะกับเส้นเราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ได้แล้วก็ตีตรงๆ เกล็ดด้านหลังเราทำสักสองเซนก็พอค่ะคือ ให้มีดูว่าเป็นเข้ารูปแต่คือไม่เน้นจนแบบ ก็เขาจะเป็นคัดนะคะ สองเซนข้างละหนึ่งเซน เส้นสะโพกใหญ่กับเส้นสะโพกเล็กเราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ ข้างหลังเขาจะไม่โค้งมากนะคะคือตรงๆเขาจะคัดแบบ ตรงๆแล้วก็ วางแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือตัดแยก อันนี้ก็ตัดออกไปเลยค่ะ ชิ้นตรงเกล็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องปิดเกล็ดนะคะคือเขาไม่มีแต่ด้านบนเนี่ยคือเป็นเส้นคัด ตรงตัว ปิดตายค่ะ ก็เส้นตรงนี้ก็คือแล้วแต่เลยนะคะ เราจะต่อก็ได้หรือจะทบก็ได้นะคะ ตรงอันนี้เขาจะวางยากเรานิดนึง ให้เขาเรียบ ตัดตัดปลายนิดนึงให้เขาเรียบ ก็เติมกระดาษนิดนึงค่ะ แล้วก็แต่งให้เขาแบบกลมกลืนกัน อันนี้แผ่นนี้เราก็เขียนไว้นิดนึงนะคะ ด้านข้าง แล้วก็ชายเขาจะคล้ายๆกัน อันนี้จะต่อหรือจะทบก็ได้นะคะ แผ่นหลัง ด้านหลังนี้เราก็แยกชิ้นเลยค่ะ ก็แขนอยู่ที่ อี พี สองสองแปดนะคะ อันนี้เราก็แยกออกไปเลยค่ะ ด้านนี้ด้านหน้า สาบด้านหลัง ด้านหน้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาไม่มีกระเป๋า ชายก็จะประมาณนี้เทเทนิดๆนะคะ คือถ้าตัดสาบเนี่ย ถ้าตัดสาบเราก็จะตัดเนี่ยเต็มมาแล้วก็มา มาเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือสาบ ก็ เป็นถ้าเป็นสาบนะคะก็คือทบทบหลังไปเลยไม่ต้องต่อ แล้วก็คือให้เขา โค้งนิดๆ คือถ้าตีเป็นเส้นตรงมันเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนให้เขาโค้งนิดๆนะคะ เนี่ยแล้วก็ตัดสาบเต็มเพราะว่าแขนรูดเนี่ย ก็ เวลาสาบก็คือตัวเสื้อก็ต่อไหล่นะคะชิ้นหน้าชิ้นหลัง สาบก็เหมือนกันก็คือต่อไหล่แล้วก็หลบคอแล้วเราก็มันเนา เนาตรงนี้นะคะคือเขาจะได้ยึดแขนให้เขาแบบ มีกระเด้งขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นแขนรูด ก็เรียบร้อยนะคะเป็นเสื้อคลุมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ